ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง FC และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันเช่นเคยในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรักในนกเขาใหญ่ด้วยกันนะครับ กับพ่อกับผมคือเก่าครับพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนพ่อกันคลิปนี้กับย่ามแรงๆนะครับผม ก สำหรับคลิปนี้ก็ได้พาเจ้ากวนอูนะครับผม ออกไปฝึกอยู่ป่านะครับสนามจริงนะครับผม หลังเลิกงานนะครับ ก็ได้ลักหนึ่งนะครับผม ก็ คลิปสิเป็นจังใดนั่นจะออกมาแบบใดนั่นก็ฝากติดตามรับชมและให้กำลังใจกันนำนะครับผม ติดตามรับชมได้นะครับ โอ้ยพี่น้อง นกเขากำลังมานะครับผม นกเขากำลังมา จักมาได้ใสครับ ลงไปถือกรพี่น้องโอ้ย แพ็คคู่อีกต่างหากนะครับผม เบิร์ดคำสีเวานะครับพี่น้องเอ้ยแพ็คคู่เลยนะครับผม <laughs> เจ้ากวนอูหมานแพ็คคู่นะครับมื้อนี้ แต้มที่6แต้มที่7นะครับ ที่เด็ดนะครับผม นี่นะครับผม แพ็คคู่นะครับ นี่นะครับผม แต้มที่6แต้มที่7นะครับก็สิได้ปล่อยคืนธรรมชาตินะครับผม ไปแล้วนะครับตัวหนึ่ง ไปแล้วนะครับ นกเขากำลังมา กำลังสู่โล่งก่อนจ่อยพี่น้องโอ้ยหมานครับผมแพ็คคู่ครับ กะยังคงความหมานคือเก่านะครับผม นี่นะครับ เจ้ากวนอูจูเนียร์นะครับผม นี่นะครับ กับหมานคือเก่าครับผม มือนี้แพ็คคู่เลยนะครับ กับบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะตามธรรมดาล่ะครับ มือได้มือบอนะครับผมแต่ว่า หมานกหกขวัญนะครับมือนี้นกกำลังมานะครับเสียดายจักเพิ่นลงไปย่ามใดหรือเพิ่นบินมาได้ใสกับบูหูนะครับนางอยู่ไกล แนมไปเห็นแต่พึบพับพึบพับโอ้ย ก็เลยได้ไปแก้ออกตามในคลิปแหละครับ พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันหมาน เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นำนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม